นี่ค่ะเพื่อนๆพี่กินทำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซุปก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่ปิ้นจะมาทำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ออกไก่ค่ะ มีลูกชิ้นหมึกลูกชิ้นหมึกอันนี้ก็หุ่นเชียงนะคะถ้าภาษาจีนเขาเรียกยักษ์หลอดเฉียงนะคะ ง่ายๆค่ะอาหารเที่ยงนะคะ เดี๋ยวพี่กวินจะเอาเนื้อไก่ขึ้นมานะคะจะมาฉีก ใส่รสดีนิดค่ะ เมื่อกี้ใส่คนอก้อนหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลนิด ใส่สองช้อนเล็กๆค่ะ ใส่เกลือหน่อยค่ะ หนึ่ง สองเล็กๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าช้อนใหญ่นะคะกลัวว่ามือหนักค่ะ เป็นคนมือหนักค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ ฉีกเนื้อไก่ค่ะร้อนอยู่ค่ะ ร้อนมาก ฉีกแล้วก็ใส่ลงไปในหม้ออีกนะคะ พี่ทานว่าสุกแล้วค่ะ เส้นเล็กค่ะเพื่อนๆ เส้นแบบนี้อร่อยดี มันเป็นแบบนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวสดค่ะแต่เส้นเล็ก นี่ค่ะ มาค่ะ มาตักก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลูกชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ไปใส่ผักแล้วกันค่ะ ก็ใส่ผักนะคะ ใส่หอมซอยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมค่ะ อันนี้กระเทียมที่แห้งนะคะ ได้แล้วค่ะ ซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินง่ายๆนะคะ โอเค ขอบคุณ thank you terima kasih kamsia ค่ะ